ก็ วันนี้นะครับ พอดีเมื่อเช้ารถ ขาคันบูชคันเกียร์มันหลุดนะครับ ตรงนี้นะครับ มันหลุดออกจาก ตัวนี้นะครับ นี่ครับ พอดีมันหลุด บูชมันน่าจะเสีย บูชมันน่าจะสึกพอดีไปหาซื้อแล้วไม่มี เดี๋ยวผมจะ ใช้ นะครับ จุก หัวจุก ปิด ติดอันนี้มอไซค์ครับ จุกยางมอไซค์ที่เป็นอลูมิเนียมนะครับ มา DIY ใส่ก่อน เราจะ DIY นะ ก่อนอื่นก็เอา อันเนี้ย ไปตัดเอาจุกนี่มาก่อนนะครับ มาหมุนใส่ จุกลมยางมอไซค์ครับ หมุนใส่ก็เอามาใส่สว่านแบบนี้ ผมก็มี ไอเนี้ยอยู่ผมก็ น่าจะได้ นะครับ ลองมาสุบเข้า สุบได้แล้ว ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะไปตัด ออกประมาณ นี้ โอเค นี่นะครับ ทีนี้มันจะรูนี่มันจะไม่พอดีกับ ไอ้ตัวเดือยที่อยู่คันเกียร์นะครับ เราจะต้องเอาอันนั้น สว่านคว้านรูนี้นิดนึง เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดู มันใส่ไม่ได้นะครับไอ้ตัวนี้ครับ เนี่ยตัวนี้เห็นไหมครับ มันจะไม่พอดีนะครับ เนี่ย มันจะใส่ไม่ได้นะครับ ไอ้นี่มันใหญ่ รูนี่มันเล็กเกินนะครับ เราต้องไปเอาสว่านคว้านอีกนิดนึงนะครับ หลังจากเจาะเสร็จผมก็จะมาตัดนะครับ ผมไม่มีคันเลื่อยมีแต่ใบ เราจะค่อยๆทำเอา ตัดอย่างนี้นะครับ ครับ ค่อยๆตัดเลาะไปนะครับ ใจเย็นๆ สำหรับตัวที่ผมทำมานะครับ DIY มา ก็จะเอามาสุบเข้าตรงนี้นะครับ สุบเข้าเดือยนี้นะครับ เดือยนี้ ตัวนี้นะครับ เนี่ย สุบเข้ามา อย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ ก็ DIY เสร็จแล้วนะครับ ก็ใส่เข้าไปนี่ใส่ยากอยู่ เลยไม่ได้ตอนถ่ายนะครับ โอเค ก็น่าจะใส่ได้นะครับ แน่นแล้ว มันให้ตัวได้ไหม จะลองเข้าเกียร์ดูนะครับ กด ตรงล็อกไหมนะครับ ปรากฏว่าตรงนะครับ แค่นี้ก็น่าจะพอใช้ได้นะครับ สำหรับบูชเกียร์ตัวนี้ ถ้ามันหลุดนี่มันจะเข้า มันจะเป็นเกียร์ถอยตลอดนะครับถ้ามันหลุด นะครับ ตรงนะครับเกียร์ตรง โอเคนะครับ เดี๋ยวมาประกอบ ตรงนี้กันนะครับ ตัวนี้ก็ใส่ เข้าไปแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวปิดเฉยๆ ก็ดูลูกศรนะครับ ชี้ขึ้น เวลาใส่นะครับ ก็ใส่ตัวครอบเกียร์นะครับ ตัวครอบเกียร์นี่มันจะมีเดือยแบบนี้นะครับ เป็นเดือยแบบนี้แกะออกมีสองข้างนะครับ ก็ค่อยๆใส่ค่อยๆกดออกทางแก๊ก ไม่ใช่หักแล้วบ่ <laughs> ยังนะครับไม่หักแต่มันลงล็อกมันก็จะ ลงพอดีนะครับ อันนี้สายไฟก็ ตอนถอดนี่ผมไม่ได้ถ่ายนะครับพอดีรีบเมื่อเช้าไปตลาด เกียร์มันหลุดมาไม่ได้ แฟนมาไม่ได้ ก็เลยไป เอาเครื่องมือเนี่ยไป ผมประกอบคอนโซลตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบนะครับ ทีนี้ก็เหลือ ประกอบเสร็จแล้วนะครับ ในนี้มันก็จะมีน็อตเบอร์ 10 อยู่ 2 ตัวนะครับ ในนี้ ก็คลายน็อตตรงนี้ออก แล้วก็คลายน็อตตรงมุมนี้ออกนะครับ มันจะมี 2 ตัวน็อตทั้งหมด 4 ตัว ออกแล้วก็ ประกอบเข้า ง่ายๆนะครับ มันเป็นกิ๊บล็อกนะครับ ส่วนใหญ่ ตัวนี้ก็หัวเกียร์หัวคันเกียร์ก็ใส่เข้าไปนะครับ ก็หมุนนะครับ ก็หมุนเข้าไป ก็จะล็อกพอดีนะครับ หมุนตึงๆนะครับ แน่นแล้วครับ ก็น่าจะได้นะครับ ก็ลอง สตาร์ทรถดูนะครับ ก็ดูตำแหน่งเกียร์นะครับ ตำแหน่งเกียร์โอเคเกียร์ P นะครับ ตำแหน่งถูกต้องนะครับ ก็ลองเข้าเกียร์ถอยนะครับ ถอยได้นะครับ ลองเข้าเกียร์ N เกียร์ P เกียร์ D นะครับ ก็โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับ แค่นี้ สำหรับการ DIY บูทเกียร์ใช้ รออะไหล่นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ง่ายมาก ปิดจ็อบนะครับ